มา
บ่คิดฮอดอ้าย
พี่น้อง กราบสวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง
รู้ตนผู้ชายใจร้า
มื้อนี้ก็สิเสียงดังแหน่
ย ผู้สาวตัดรอ
ได้กินข้าวข้างถนน
บ่คิดฮอดหน้าพอได้ตัวในตาให้หลับให้นอน
กะ มี ส้มตำพี่น้อง
แนวคนเคยกอดมาก่อนเจ้าสิกอดกับไผ
ร้านนี้ก็ กินประจำเลย มี
ใจก็ยัง
คะน้าหมูกรอบ
คิดฮอด
แซ่บพี่น้องมาก แถวศาลายา ก็ผู้ใดแวะมาก็ มาทานได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็หน้าตาแบบซึมๆแหน่พี่น้อง เมา <laughs> เนาะ คะน้าหมูกรอบกับส้มตำมื้อนี้พี่น้อง เสียงอาจจะ เบาๆเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่ไมค์มา ก็ สุดยอดพี่น้อง กะเพรา เผ็ดเผ็ด มามากินนำกันเด้อ อร่อย
ก็คิดฮอดตัวเนาะ
อื้อหือ
ผู้ใด สิบ่คิดฮอด อุ้ย ก็จั่งแม่นถามเด้ เป็นอ้ายเป็นคนจั่งใด บ่เชื่อใจกันบ่ หรือว่าย้านอ้ายมีผู้ใหม่
บักเล่น อื้อหือ
โอ้ยบ่ดอกสาวน้อย จั่งใดก็ฮักเจ้าหั้นล่ะ บ่ต้องย้านว่าคน
ประเทศไทยว่ะเรียกมะเขือเทศ
ใจดวงนี้มันมีแต่น้อง
ถั่วงอกพี่น้อง
บ่แม่นตัวสำรอง
อืม
คือน้องคิดเองดอกลา มีแต่น้องคนเดียว
แซ่บแฮง
ที่อ้ายนั้นเที่ยวโทรหา ย้านแต่เจ้าหั้นล่ะ
ส้มตำส้มตำ
สิลักแอบมีผู้บ่าว ย้านคนรูปหล่อๆมาเว้าล่อใจเจ้านั้น
อื้อหื อ
ย้านหัวใจเจ้าจอมพัน ลืมความสัมพันธ์สองเรา ก็แค่คิด
อืม
ดอกน้อง น้องลาเคยสิบ่ผู้บ่าว อ้ายนั้นเชื่อใจเจ้า ฮักเจ้าคนเดียวเด้อนะ
น้ำซุป
ก็ฮักเด้อหั้นล่ะ
ลองมันกัน
ผู้ใดสิบ่ฮักเนาะ
อื้อหือ
เป็นตาฮักกะดอ
อร่อยพี่น้อง
อ้ายสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง เอาส่ำนี้เด้อล่ะ
มา
โทรศัพท์อ้ายสิหมดไป เอาไว้มื้อหลัง
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อ้ายสิโทร
เห็นบ่
หา
ข้างถนนสิบ่ได้ยินเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหื กินข้าวข้างนอกมื้อนี้
ตำบักหุ่งกับเกาเหลา รูปหล่อๆ มาเว้าล่อใจเจ้า เอาเกาเหลาอะไร หัวใจ เอาเกาเหลาหยัง เกาเหลาหมูเกาเหลาเนื้อเกาเหลาหยัง
อร่อย
สิบ
โคตรอร่อยเลยพี่น้อง ครับสบายดี กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่ง กดกดซับสไครบ์นำบ๊ายบายครับผม จบเพียงแค่เท่านี้อิ่มแล้วครับ